อากาศชื้นอบอ้าวปกคลุมฐานทัพอากาศไทยในจังหวัดนครราชสีมาราวกับความตึงเครียดที่ไม่อาจเอ่ยออกมาได้ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศเลยสำหรับนาวาอากาศโทสายสุนีรู้สึกเหมือนท้องฟ้าที่เธอเกิดมาเพื่อพิชิตได้หันหลังให้กับเธอ เปรียบเสมือนผู้สมรู้ร่วมคิดเงียบของเหล่าบุรุษผู้มองว่าเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา หัวใจของเธอป้อมปราการที่สร้างขึ้นด้วยความมุ่งมั่น และความฝันได้ซึมซับการต่อสู้อันเงียบงันนับครั้งไม่ถ้วนนับตั้งแต่เธอได้ขึ้นบินในห้องนักบินเป็นครั้งแรก เธอไม่ใช่แค่นักบิน แต่เธอคือสิ่งแปลกประหลาดเป็นผู้หญิงที่เดินทางในโลกที่หลอมรวมด้วยไฟแห่งมิตรภาพและขนบธรรมเนียมประเพณีของผู้ชาย พวกเขาเรียกตัวเองว่าผู้แห่งท้องฟ้า พี่น้องนักบินขับไล่ชั้นยอด แต่สำหรับเธอพวกเขาคือ ทหารมากมายกำแพงแห่งความสงสัยและความดูถูกที่เธอต้องฝ่าฟันไปให้ได้ในทุกการซ้อมรบที่สมบูรณ์แบบ และการลงจอดที่ไร้ที่ติพวกเขามองว่าเธอเป็นความผิดพลาดที่งดงาม เป็นการทดลองอันแสนสั้นในโลกของบุรุษผู้จริงจังและเครื่องจักรที่จริงจัง แต่ท้องฟ้ากลับรู้ความจริงของเธอสีน้ำเงินอันไร้ขอบเขตรู้ถึงพลังแห่งเจตจำนงของเธอความเสียสละหลายปีคำอธิษฐานเงียบบที่กระซิบถึงบรรพบุรุษของเธอเพื่อขอความกล้าหาญและในห้องนักบินของเครื่องบิน F สิบหก ของเธอด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์ที่คอยเป็นที่ปรึกษาเพียงคนเดียว เธอรู้ว่าสงครามที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นในเมฆแต่เกิดขึ้นในหัวใจและความคิดของเหล่าบุรุษที่เธอร่วมบินเคียงข้าง พวกเขามีจำนวนมีประวัติศาสตร์ และความเชื่อมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในอำนาจสูงสุดของตนเอง เธอมีเพียงทักษะจิตวิญญาณและความมั่นใจอย่างแน่วแน่ว่าเธอคู่ควรกับท้องฟ้าเช่นเดียวกับพวกเขาคำถามไม่ใช่ว่าเธอจะพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่าผิดหรือไม่ แต่เป็นว่าเธอจะต้องเสียสละอะไรเพื่อชนะการต่อสู้แห่งเจตจำนงนี้ และชัยชนะนั้นคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายหรือไม่ เพราะในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่และว่างเปล่าเบื้องบน มีเพียงพื้นที่สำหรับความจริงเพียงหนึ่งเดียว และในไม่ช้าทุกคนก็จะรู้ว่าใครคือผู้ครองสวรรค์อย่างแท้จริงชีวิตของสายสุนีเปรียบเสมือนการกบฏเล็กๆ น้อยๆที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันซึ่ง แต่ละครั้งเปรียบเสมือนเส้นด้ายที่ถักทอเป็นผืนพรมแห่งโชคชะตาของเธอ มันไม่ได้เริ่มต้นจากความฝันที่จะได้บินแต่ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าและเรียบง่ายที่อยากให้คนอื่นมองว่าเธอเป็นมากกว่าลูกสาวหรือภรรยาในอนาคต เธอเติบโตในหมู่บ้านเล็กกใกล้อุบลราชธานีซึ่งอยู่ไม่ไกลจากฐานทัพอากาศขนาดใหญ่ของกองทัพอากาศไทย เสียงคำรามของเครื่องบินขับไล่คือเสียงดนตรีประกอบวัยเด็กของเธอขณะที่เด็กสาวคนอื่นๆ ในวัยเดียวกันเล่นตุ๊กตาและหัวเราะคิกคักกับเด็กผู้ชายสายสุนีจะนอนหงายในนาข้าวที่อบอ้าวราวกับถูกแดดเผามองดูนกโลหะที่บินวนเวียนอยู่บนผืนผ้าใบสีฟ้าพ่อของเธอซึ่งเป็นชาวนาผู้เรียบง่ายแต่มีหัวใจกว้างใหญ่ไพศาลดุจผืนแผ่นดิน มองความหลงไหลอันแปลกประหลาดของเธอไม่ใช่ความแปลกประหลาดแต่เป็นสัญญาณท้องฟ้าเรียกหาผู้ที่กล้าฟัง นกน้อยของฉันเขาจะพูดพลางลูบผมของเธอเอบาบามือที่ด้านชาจากการทำงานหนักมาหลายปีอย่างไรก็ตาม แม่ของเธอมองเห็นเพียงอันตรายความกล้าแหกกฎเกณฑ์ของความทะเยอทะยานของลูกสาวสตรีควรอยู่บนพื้นดิน ไซสุนีส่วนท้องฟ้าควรอยู่เพื่อเทพเจ้า และเพื่อบุรุษการปะทะกันทางปรัชญานี้กลายเป็นรากฐานของตัวตนของเธอ การสนับสนุนอย่างเปี่ยมด้วยความรักจากพ่อความสงสัยที่เงียบงัน และต่อเนื่องของแม่เมื่อเธอบอกครอบครัวครั้งแรกว่าเธอกำลังจะสมัครเข้าโรงเรียนนายเรืออากาศ สีหน้าของแม่ก็ซีดเผือดพี่ชายสองคนของเธอทั้งคู่แข็งแกร่งและพึ่งพาได้ซึ่งเดินตามพ่อไปในสนามรบ หัวเราะอย่างเคอะเขินเชื่อว่าเป็นเพียงจินตนาการชั่ววูบซึ่งไม่ใช่เลย สายสุนีฝึกฝนอย่างไม่ลดละ ร่างกายของเธอกลายเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่น เธอวิ่งจนปอดแทบไม่ศึกษาจนปวดตา และฝ่าฟันการทดสอบทางร่างกายและจิตใจอันแสนทรหดของโรงเรียนนายเรืออากาศด้วยความดุดันเงียบงันที่ทำให้เพื่อนร่วมชั้นชายตะลึง เธอจบการศึกษาเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มในสาขาวิศวกรรมการบิน แต่ความท้าทายที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นเมื่อเธอประกาศความตั้งใจที่จะเข้ารับการฝึกนักบินเสียงหัวเราะหายไปแล้ว ถูกแทนที่ด้วยการต่อต้านอย่างเย็นชาและแฝงไว้ด้วยความเยือกเย็นครูฝึก ซึ่งล้วนเป็นผู้ชายที่มีประสบการณ์การบินมายาวนาน ปฏิบัติต่อเธอด้วยความเคลือบแคลงสงสัยแบบพอกับความลำเอียงทางอาชีพกำแพงนั้นแข็งแกร่งขึ้นอย่างแท้จริงในโครงการเครื่องบินขับไล่ขั้นสูง มีนักเรียน สิบเอ็ด คนในชั้นเรียนเป็นผู้ชาย สิบ คนและผู้หญิงหนึ่งคน เธอคือคนนั้นผู้หญิงคนเดียว เรื่องตลกความอยากรู้อยากเห็นและสิ่งเล็กกน้อยน้อยผู้นำการบุกเบิกพาดอนภาพนี้คือพันตรีอากาศ อภิรัตน์ชายผู้ยิ้มง่ายที่แฝงไว้ด้วยสติปัญญาอันเฉียบแหลมและความเชื่อมั่นในความเหนือกว่าโดยธรรมชาติของนักบินชายอย่างเฉียบคมยิ่งกว่า เขาคือเด็กหนุ่มผู้เลอโฉมของหัวหน้าฝูงบินเป็นผู้นำโดยธรรมชาติที่มีความมั่นใจจนเกือบจะเย่อหยิ่ง ซึ่งถูกฝึกฝนมาหลายปีจากการถูกบอกว่าเขาเก่งที่สุดเขาไม่เคยดูถูกเธอโดยตรงกลยุทธ์ของเขานั้นร้ายกาจยิ่งกว่า รอยยิ้มที่แลกเปลี่ยนกับนักบินผู้ช่วยหลังจากลงจอดได้อย่างสมบูรณ์แบบการพูดแทรกอย่างเงียบต่อ เกี่ยวกับการบินที่ใช้ความรู้สึกการละเว้นโดยเจตนาในการสรุปผลหลังการฝึก ซึ่งเขาจะพูดคุยกับลูกเรือเท่านั้นสายสุนีหญิงสาวผู้มีอารมณ์ลึกซึ้งและมีวินัยในตนเองสูงยิ่งปฏิเสธที่จะตกเป็นเหยื่อเธอคือผู้เชี่ยวชาญในจิตใจของตนเอง ฝึกฝนให้กรองเสียงรบกวนและจดจ่อกับภารกิจตรงหน้าเธอจะบินได้และเธอจะบินได้ดีกว่าพวกเขา ทักษะของเธอไม่อาจปฏิเสธได้ในเครื่องจำลองการบินเธอคือนักล่าปฏิกิริยาตอบสนองรวดเร็วดุจสายฟ้า การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ของเธอไร้ที่ติบนท้องฟ้าเธอคือภูตผีส่วนขยายของเครื่องจักรเสียงกระซิบในสายลมกระนั้นทุกวันเธอต้องพิสูจน์ตัวเองตั้งแต่เริ่มต้นเหล่าคนนำโดยอภิรัตน์จะทดสอบเธอผลักเธอขึ้นไปในอากาศ พยายามทำให้เธอล้มลงหวังว่าจะมีช่วงเวลาแห่งความลังเลความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวที่จะพิสูจน์อคติของพวกเขา พวกเขามองว่าคะแนนเต็มของเธอคือความบังเอิญความแม่นยำของเธอคือโชคบ่ายวันหนึ่งที่ร้อนอบอ้าวพวกเขาอยู่ท่ามกลางการซ้อมรบทางอากาศจำลอง ภารกิจนี้เป็นการต่อสู้ทางอากาศที่เดิมพันสูง สายสุนีกำลังบินเครื่องบิน F สิบหก ของเธอซึ่งมีรหัสเรียกขานว่า Shadow เก้า และคู่ต่อสู้ของเธอคืออภิรัตน์หรือ Viper หนึ่งอากาศราวกับเตาหลอมความตึงเครียดในห้องนักบินของเธอราวกับมีชีวิต เธอได้ยินเสียงของอภิรัตน์ที่มั่นใจและเกือบจะเบื่อหน่ายทางวิทยุกำลังสั่งการทีมของเขาคำพูดของเขาเปรียบเสมือนการเหน็บแนมเธอเอบาบาลืมตาไว้สิทุกคนอย่าไปหวังเซอร์ไพรส์จากคำกริยา คนใหม่ข้อนิ้วของสายสุนีขาวซีดบนไม้ เธอจดจ่อลมหายใจกดความโกรธลงเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิง เขาบินด้วยท่าทางที่คาดเดาได้ และดุดันหวังให้เธอตื่นตระหนก แต่สายสุนีเฝ้าดูเขามาหลายเดือนแล้ว เธอรู้ถึงการบงการและนิสัยของเขา เขาชอบที่จะลุกเข้าโจมตีก่อนจะถอยกลับเล็กน้อย โดยอาศัยความเร็วที่เหนือกว่าของเขา เธอปล่อยให้เขาเข้ามาใกล้แซงทำเป็นลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เขาจับเหยื่อแล้วเข้าใกล้เสียงของเขาแหลมคมราวกับชัยชนะ จัดการได้แล้วชาโดเก้า นี่มันช็อตสังหารชัดดด แต่ทันทีที่เขาเตรียมล็อกเป้าหมาย สายสุนีก็ทำการเลี้ยวแบบอิมเมนมันอันกล้าหาญและสมบูรณ์แบบ เป็นการเลี้ยวด้วยแรงจีสูงที่ท้าทายแรงโน้มถ่วงไต่ระดับ และพลิกเครื่องบินเจ็ตของเธอเป็นเส้นโค้งที่น่าตื่นตะลึง เธออยู่ข้างหลังเขาในพริบตาสถานการณ์พลิกผันเสียงของเธอที่สงบนิ่งและหนักแน่นดังมาจากวิทยุ ไม่เอาหรอกไวเปอร์หนึ่งนายอยู่ในสายตาฉันแล้ว นายเป็นแค่ผีในกระจกมองหลังของฉัน ความเงียบงัน ยาวนานและตกตะลึง เสียงของอภิรัตน์ตอบกลับมาด้วยความหงุดหงิดนั่นเป็นการเคลื่อนไหวที่สุดยอดมากชาโดเกาแต่โชคดีนะ เขายังคงไม่ยอมยอมรับความพ่ายแพ้นั่นเป็นแค่การรบครั้งเดียว แต่ความเงียบงันจากนักบินคนอื่นๆ การขาดการพูดคุยหยอกล้ออย่างโอ้อวดตามปกติของเขาบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ เธอชนะแล้วสำหรับตอนนี้ อย่างไรก็ตามการรบยังไม่จบสิ้นมันเป็น เพียงการปะทะกันครั้งเดียวในสงครามที่ดุเดือดนับ ตั้งแต่วันที่เธอก้าวเท้าเข้าสู่ฐานทัพนั้น เธอรู้ว่าชัยชนะของเธอจะยิ่งทำให้ความแค้นของเขาทวีคูณขึ้น และทหารมากมายของเขาจะเพิ่มความพยายามเป็นสองเท่าเพื่อโค่นล้มเธอ ท้องฟ้าได้พิสูจน์ให้เธอแข็งแกร่งขึ้นในวินาทีนั้น แต่คำตัดสินสุดท้ายยังไม่ปรากฏความเงียบบนลานบินนั้นหนักหน่วงกว่าปกติ มันคือความเงียบแบบที่บ่งบอกถึงพายุที่กำลังก่อตัวเสียงฮัมเอบาบาของความตึงเครียดที่สั่นสะเทือนไปในอากาศราวกับเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตที่อยู่ไกลออกไป หลังจากการสรุปสถานการณ์เหตุการณ์สั้นนที่ใบหน้าของอภิรัตน์ถูกปกปิดไว้ด้วยความโกรธเกรี้ยวที่ถูกควบคุมสายสุนีก็กลับไปที่โต๊ะเก็บของ รู้สึกถึงสายตานับร้อยคู่จ้องมองกลับมาที่เธอชัยชนะนั้นช่างหอมหาวิทยาลัย หวานเป็นชัยชนะชั่วครู่ที่ทำลายภาพลวงตาของการมีอำนาจเหนือของพวกเขา แต่เธอก็รู้ว่ามันคือชัยชนะที่มาพร้อมๆผลลัพธ์ เธอรู้สึกได้จากการเปลี่ยนแปลงท่าทางของพวกเขาอย่างละเอียดอ่อน วิธีที่พวกเขาเดินออกห่างจากเธอในห้องอาหาร วิธีที่บทสนทนาของพวกเขาค่อยยอเงียบลงเหลือเพียงเสียงกระซิบเมื่อเธอเข้าใกล้ทหารจำนวนมาก ของเธอได้รวมกลุ่มกันใหม่แถวของพวกเขาแน่นขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพันตรีอภิรัตน์นั้นแตกต่างออกไป ความมั่นใจแบบสบายยอยอตามปกติของเขาถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นที่เย็นชาและรอบคอบ เขาไม่ได้มองเธอเป็นเพียงเรื่องตลกอีกต่อไป แต่มองเธอในฐานะภัยคุกคามที่แท้จริงในทางหนึ่งนี่คือสิ่งที่เธอต่อสู้เพื่อมาตลอดนั่นคือการยอมรับ แต่มันคือการยอมรับที่เธอไม่คาดคิดมาก่อนความเคารพจากคู่ต่อสู้ ความเคารพที่เกิดจากความชื่นชม ไม่ใช่ความชื่นชม แต่เกิดจากความเป็นศัตรูเขาเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง และเขาจะไม่ยอมให้อุปสรรคไวโดดมาจำกัดตัวเขาหรือกองทหาร กลยุทธ์ใหม่ของเขาคือการบั่นทอนกำลัง เขาจะทำให้ชีวิตของเธอยากลำบากเหนื่อยล้าจนในที่สุด เธอก็จะทำผิดพลาด ซึ่งเป็นความผิดพลาดที่แท้จริง ซึ่งจะพิสูจน์จุดยืนของเขาอย่างเด็ดขาด การก่อวินาศกรรมเล็กๆ น้อยๆ เริ่มต้นอย่างแนบเนียนการตรวจสอบก่อนบินของเธอ ซึ่งเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์สำหรับนักบินทุกคน กลายเป็นเหมือนสนามทุ่นระเบิดช่างซ่อมบำรุงซึ่งเป็นเพื่อนของพันธมิตรที่สนิทที่สุดของอภิรัตน์จะเผลอทิ้งเครื่องมือไว้ใกล้พื้นผิวควบคุมหรือรายงานปัญหาปลอมต่อที่ทำให้เธอต้องพักรักษาตัวหลายชั่วโมงทำให้เธอต้องขาดเวลาฝึกความล่าช้าเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กน้อยปฏิเสธไม่ได้แต่ผลที่ตามมาคือความบั่นทอนความเข้มแข็งทางจิตใจของเธออย่างต่อเนื่องเธอเริ่มเดินทางมาถึงฐานทัพก่อนเวลาสองชั่วโมงตรวจสอบเครื่องบินอย่างละเอียดทุกตารางนิ้วด้วยตัวเองร่างเล็กกโดดเดี่ยวอยู่ในโรงเก็บเครื่องบินขนาดใหญ่ไฟหน้ารถของเธอเป็นดาวดวงเดียวในความมืดก่อนรุ่งสางชายเหล่านั้นจะมองเธอจากระยะไกลใบหน้าของพวกเขาอ่านไม่ออกในแสงสลัวแต่เธอรู้สึกได้ถึงการตัดสินอย่างเงียบต่อของพวกเขาเธอไม่ใช่หนึ่งในนั้นและไม่ใช่ตัวจริงเธอเป็นคนนอกเป็นผีในเครื่องของพวกเขาการถูกสังคมรังเกียจนั้นยากจะทนค่ำคืนในโรงอาหารของฝูงบินซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่เงียบสงบและตึงเครียดกลับกลายเป็นศัตรูอย่างแข็งขันสายสุนีจะนั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะอาหารถาดอาหารของเธอเป็นกำแพงกั้นระหว่างเธอกับเสียงหัวเราะดังลั่นจากอีกฟากหนึ่งของห้องพวกเขาคุยกันเรื่องครอบครัววันหยุดสุดสัปดาห์และแผนการในอนาคตราวกับภาพชีวิตและประสบการณ์ร่วมกันที่เธอถูกกีดกันอย่างชัดเจนพวกเขาไม่จำเป็นต้องเอ่ยคำเหล่านั้นด้วยซ้ำการกระทำของพวกเขาคือข้อความที่ดังและชัดเจนเธอไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวเธอคือผู้บุกรุกเธอจะกินข้าวแกงกะหรี่อย่างเงียบบจิตใจของเธอเป็นป้อมปราการป้องกันความเหงาจากนั้นก็ถอยกลับเข้าไปในห้องเล็กกแสนว่างเปล่าของเธอราวกับเป็นคุกที่เธอสร้างขึ้นเองความเหงาคือความเจ็บปวดทางกายพื้นที่ว่างเปล่าในอกที่เธอปรารถนาจะเติมเต็มด้วยสายสัมพันธ์ด้วยมิตรภาพด้วยความอบอุ่นเรียบง่ายของการเป็นส่วนหนึ่งมีเพียงคนเดียวที่พูดคุยกับเธอด้วยสีหน้าที่ดูปกติธรรมดาคือจ่าสิบเอกปราโมทหัวหน้าทีมภาคพื้นดินผู้มากประสบการณ์ใบหน้าที่บอบช้ำและดวงตาที่เคยเห็นเครื่องบินเจ็ดมานับไม่ถ้วนเขาเป็นคนที่พูดน้อยและยิ้มน้อยยิ่งกว่าแต่มือของเขาขณะทำงานกับเครื่องยนต์ของเครื่องบิน F สิบหก แสดงให้เห็นถึงความเคารพนับถือเขาเฝ้ามองเธอมาตั้งแต่ต้นเป็นผู้สังเกตการการต่อสู้ของเธออย่างเงียบต่อบ่ายวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินตรวจตราเครื่องบินเจ็ดของเธอเป็นครั้งสุดท้ายเธอพบว่าเขากำลังขัดคราบสกปรกบนลำตัวเครื่องบินอย่างพิถีพิถันจนเธอประหลาดใจคุณบินได้ดีมากเลยครับผู้หมวดเขาพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าเธอบินเพื่อคุณไม่ใช่เพื่อพวกเขานั่นคือทั้งหมดที่สำคัญหัวใจของสายสุนีเจ็บปวดด้วยความกตัญญูนี่เป็นกำลังใจที่จริงใจครั้งแรกที่เธอได้รับในรอบหลายสัปดาห์ขอบคุณครับจ่าสิบเอกเธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเล็กน้อยเขาเพียงพยักหน้าดวงตาจ้องไปที่โลหะแวววาวแล้วกลับไปทำงานต่อการสนับสนุนอันเงียบสงบของเขาคือเส้นชีวิตในทะเลแห่งความเป็นศัตรูแผนการของอภิรัตน์ที่จะทำลายเธอคือการรณรงค์ทางจิตวิทยาสงครามที่ไม่ได้ต่อสู้ด้วยขีปนาวุธแต่ต่อสู้ด้วยเสียงกระซิบและเมินเฉยเขาจะพบเธอในโรงเก็บเครื่องบินและต่อหน้านักบินคนอื่นนเขาจะคุยรายละเอียดแผนการบินสำคัญกับเพื่อนร่วมงานสายเสียงดังฟังชัดต่อหน้านักบินคนอื่นๆโดยจงใจไม่ให้เธออยู่ข้างนอกเขาจะพูดอย่างไม่ใส่ใจว่าคนบางคนไม่เหมาะกับสภาพแวดล้อมการต่อสู้ของเครื่องบินขับไล่ที่ตึงเครียดและกดดันสูง เป็นคำพูดที่แฝงไปด้วยความเสียดสีที่ลอยอยู่ในอากาศมุ่งตรงมาที่เธอ เธอสบตากับเขาด้วยสายตาที่แน่วแน่และไร้ความรู้สึก แต่ภายในใจเธอกลับรู้สึกราวกับเข็มเล็กกที่ทิ่มแทงขอบความมุ่งมั่นของเธอ เขาเป็นปรมาจารย์แห่งศิลปะอันแยบยลแห่งการกีดกันทำให้เธอรู้สึกต่ำต้อยไร้ค่าโดยไม่ต้องเอ่ยปาก ช่วงเย็นวันหนึ่งหลังจากวันฝึกซ้อมที่แสนเหน็ดเหนื่อย สายสุนีกำลังเดินกลับห้องบังเอิญได้ยินกลุ่มนักบินนำโดยอภิรัตน์พูดคุยกันเอบาบาในพื้นที่ส่วนกลาง เธอเป็นนักบินที่น่าประทับใจ ฉันยอมรับหนึ่งในนั้นพูดขึ้นเสียงของอภิรัตน์แทรกขึ้นมาอย่างเย็นชาและเฉียบขาด น่าประทับใจงั้นเหรอ เธอเป็นเครื่องจักรหุ่นยนต์ เธอบินตามตำราไร้ความรู้สึกไร้สัญชาตญาณ นั่นคือเหตุผลที่เธอไม่มีวันเป็นแฟนทอมที่แท้จริง เราบินด้วยจิตวิญญาณด้วยสัญชาตญาณ เธอบินด้วยรายการตรวจสอบ ในการต่อสู้ที่แท้จริงนั่นคือวิธีที่คุณจะพ่ายแพ้คำพูดเหล่านั้นซึ่งตั้งใจจะพูดเป็นการส่วนตัว กลับกระทบเธอราวกับถูกโจมตีทางกายภาพอภิรัตน์ไม่ได้แค่ตั้งคำถามถึงทักษะของเธอเท่านั้น แต่เขากำลังตั้งคำถามถึงความเป็นมนุษย์ของเธอ เขามองว่าวินัยของเธอเป็นจุดอ่อน การควบคุมอารมณ์ของเธอคือการไร้จิตวิญญาณ เขาไม่ได้แค่พยายามพิสูจน์ว่าเขาเป็นนักบินที่เก่งกว่า แต่เขากำลังพยายามพิสูจน์ว่าเขาเป็นคนที่ดีกว่า สายสุนีหยุดนิ่งอยู่ในเงามืด ร่างกายของเธอราวกับรูปปั้นแห่งความสงบที่แหลกสลายความเหงาความเหนื่อยล้าการรบทางจิตวิทยาอันเงียบงัน ทุกสิ่งถาโถมเข้าใส่เธอราวกับคลื่นลูกใหญ่ที่ซัดสาดภาพใบหน้ายิ้มแย้มของพ่อภาพมือด้านชาที่ลูบไล้เส้นผมของเธอฉายวาบขึ้นในความคิดคำพูดของเขาที่ว่าท้องฟ้าเรียกหาผู้ที่กล้าพอที่จะรับฟังดังก้องอยู่ในหูของเธอ เขาเชื่อมั่นในตัวเธอเสมอในความเป็นมนุษย์และจิตวิญญาณที่เธอทุ่มเทให้กับทุกการบินเธอหลับตาลง หายใจเข้าลึกกด้วยความสั่นสะท้านและผลักความรู้สึกนั้นออกไป เธอจะไม่ปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นทำลายเธอ อภิรัตน์มองเธอเป็นเครื่องจักรนั้นเหรอ ก็ได้เธอจะเป็นเครื่องจักรที่สมบูรณ์แบบและเด็ดเดี่ยวที่สุดที่เขาเคยพบ เธอจะบินด้วยความแม่นยำและทิฏฐิควบคุมอย่างไม่หวั่นไหว จนรายการตรวจสอบของเธอจะกลายเป็นจิตวิญญาณของเธอ และชัยชนะของเธอจะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของเธอ สงครามไม่ได้เป็นเพียงเพื่อตำแหน่งในฝูงบินอีกต่อไป มันเพื่อตัวตนของเธอเองและในความมืดมิดอันเงียบงันของค่ายทหารเธอตั้งใจที่จะต่อสู้ให้หนักยิ่งกว่าที่เคยทำมาก่อน ความกดดันกลายเป็นเพื่อนคู่ใจที่คอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอเหมือนเสื้อคลุมหนาที่เธอสวมตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับไหลอย่างอ่อนล้า สงครามจิตวิทยาเริ่มส่งผลกระทบไม่ใช่กับการบินของเธอสมาธิในห้องนักบินของเธอยังคงคมกริบแต่กับจิตวิญญาณของเธอ เธอรู้สึกเหมือนต้นไม้ที่กำลังถูกผลัดใบอย่างช้าๆทีละต้นความเหงาซึมซาบเข้าสู่กระดูกของเธอ และความเป็นปปักเงียบกของเหล่าทหารก็เริ่มรู้สึกเหมือนเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียว แม้แต่ความใจดีที่เรียบง่ายและหยาบกระด้างของจ่าสิบเอกปราโมทแม้จะเป็นยาใจให้กับเธอ แต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจถึงความโดดเดี่ยวของเธอ เขาเป็นพันธมิตรแต่ไม่ใช่เพื่อนเธอกำลังสู้รบในสองแนวรบ บนท้องฟ้าที่ทุกการเคลื่อนไหวของเธอถูกตรวจสอบอย่างละเอียด และบนพื้นดินที่ทุกความเงียบงันของเธอคือเสียงกรีดร้องอันเงียบงันวันแห่งการฝึกซ้อมจำลองสถานการณ์ขนาดใหญ่มากถึงราวกับวันพิพากษาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ภารกิจนี้เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนและมีเดิมพันสูงนั่นคือการสกัดกั้นกำลังศัตรูจากสองฝูงบิน อภิรัตน์เป็นผู้นำฝูงบินหลักและสายสุนีได้รับมอบหมายให้ไปประจำการในหน่วยรองซึ่งเป็นหน่วยขนาดเล็กกว่าที่มีหน้าที่โอบล้อมและสนับสนุนข้าศึก บทบาทนี้ถูกวางไว้เพื่อกีดกันเธอทำให้เธออยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้น้อยที่สุดสายสุนีไม่ได้สนใจ เธอรู้ว่าคุณค่าของเธอไม่ได้วัดกันที่บทบาทผู้นำแต่วัดกันที่ความสามารถในการปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลุล่วงอย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม เธอจะเป็นเสมือนเงาสะท้อนที่เงียบงันและมีประสิทธิภาพที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนห้องบรรยายสรุปเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเร้าใจ อภิรัตน์ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาราวกับภาพแห่งความมั่นใจในการสั่งการสายตาของเขาจ้องมองสายสุนีอยู่ครู่หนึ่ง สายตาเย็นชาท้าทายราวกับจะบอกว่าอย่าได้คิดทำพลาดเชียวขณะที่เขากำลังดูแผนการบินเขาเปลี่ยนความถี่ยุทธวิธีของฝูงบินอย่างแนบเนียนแต่ก็จงใจ การเปลี่ยนแปลงนี้เขาประกาศให้เฉพาะลูกน้องทราบเท่านั้น โดยละเว้นข้อมูลเมื่อพูดกับเธอ มันเป็นการกระทำเล็กน้อยน้อยที่คิดมาอย่างดีเพื่อตัดขาดจากอาชีพการงานเป็นวิธีที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมอย่างแท้จริง เขาหวังพึ่งให้เธอพลาดรายละเอียดสื่อสารไม่ออกหรือสะดุดล้มอย่างไรก็ตามสายสุนีได้ตั้งใจฟัง เธอเรียนรู้ที่จะฟังไม่ใช่แค่คำพูดของเขา แต่ยังรวมถึงความเงียบและการเปลี่ยนแปลงในน้ำเสียงของเขาด้วย เธอสังเกตเห็นความถี่ใหม่บนแผ่นบันทึกข้อมูลขณะที่เขาพูดดินสอของเธอเป็นพยานเงียบบถึงการหลอกลวงของเขา เธอจะไม่ยอมให้ถูกจับได้ เธอปีนเข้าไปในห้องนักบินจิตใจของเธอเหมือนกระดานชนวนที่ปราศจากอารมณ์ใดๆ ยกเว้นสมาธิเครื่องปรับอากาศส่งเสียงหึงหึงเสียงต่ำๆที่สร้างความมั่นใจ เธอตรวจสอบก่อนบินด้วยความแม่นยำอย่างสงบและเป็นระบบ ซึ่งกลายเป็นธรรมชาติที่สองของเธอ การเคลื่อนไหวของเธอเป็นเหมือนคำอธิษฐานเงียบบให้กับเครื่องบิน ตอนนี้เธอกลายเป็นส่วนขยายของเครื่องบินเจ็ตเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายวงจรและระบบไฮดรอลิกที่ซับซ้อนในตอนแรก การบินดำเนินไปตามปกติเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นหวั่นไหวราวกับจังหวะที่ต่อเนื่องขัดกับความเงียบงันในจิตใจ พวกมันบินเรียงแถวราวกับร่ายรำด้วยพลังที่ถูกออกแบบมามุ่งหน้าสู่เขตการรบที่กำหนดไว้ เหนือผืนป่าเขียวขจีกว้างใหญ่และนาข้าวสีทองโลกดูสงบนิ่งราวกับผืนผ้าใบแห่งความสงบที่บดบังความตึงเครียดในห้องนักบิน แล้วมันก็เกิดขึ้นเสียงเตือนดังขึ้นอย่างกระทันหันและแหลมคมในหูฟังของสายสุนีไวเปอร์หนึ่งนี่ไวเปอร์สองฉันมีน้ำมันรั่วย้ำอีกครั้งน้ำมันรั่วฉันต้องยกเลิกภารกิจแล้ว เสียงของอภิรัตน์ดังมาจากวิทยุตึงเครียดและแหลมคมไวเปอร์สองรับทราบกับฐานทันทีส่วนที่เหลือของฝูงบินรักษาการจัดขบวนไว้ชาโดเก้าอยู่นิ่งๆและรอคำสั่งต่อไปหัวใจของสายสุนีเต้นระรัวราวกับถูกกระแทกเข้ากับซี่โครงตอนนี้เธออยู่เพียงลำพังเป็นนักสู้ผู้โดดเดี่ยวต่อสู้กับฝูงบินศัตรูแผนการล้มเหลวเธอได้ยินเสียงกระวนกระวายของอภิรัตน์ทางวิทยุท่าทางเยือกเย็นแบบมืออาชีพของเขาสั่นไหวภายใต้แรงกดดันคลื่นความถี่ใหม่ที่เขาไม่ได้มอบให้เธอเพิ่งสร้างช่องโหว่ขนาดใหญ่ในแผนยุทธวิธีของเขาทันใดนั้นเสียงใหม่ก็ดังแทรกขึ้นมาจากเสียงพูดคุยทางวิทยุเป็นเสียงเตือนที่ดังก้องกังวานและต่อเนื่องไวเปอร์หนึ่งนี่คือคำสั่งฐานคุณมีความผิดพลาดทางกลไกที่ไม่ทราบสาเหตุระบบนำทางหลักของคุณออฟไลน์รับทราบไวเปอร์หนึ่งเสียงของอภิรัตน์ดังขึ้นอีกครั้งแฝงไปด้วยความตกใจรับทราบคำสั่งระบบนำทางออฟไลน์ฉัตรนาง ฉันหลงทางฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน สายสุนีรู้สึกถึงความหวาดกลัวอย่างเย็นชาระบบนำทางหลักของเขาล้มเหลวทำให้เขามองไม่เห็นอะไรเลยในท้องฟ้ากว้างใหญ่ฝูงบินศัตรูกำลังลุกเข้ามาและเขาก็สับสน กลายเป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบเธอมีทางเลือกทำตามคำสั่งสุดท้ายของเขาและอยู่นิ่งๆปล่อยให้เขาดิ้นรนหรือลงมือทำความเกลียดชังเก่าเก่าการถูกดูหมิ่นเหยียดหยามหลายสัปดาห์ความเหงาทั้งหมดนี้กรีดร้องให้เธอปล่อยให้เขาทนทุกข์ทรมาน ให้เขาเห็นว่าการหลงทางและโดดเดี่ยวการเป็นเพียงวิญญาณในเครื่องบินนั้นเป็นอย่างไรแต่นักบินในตัวเธอ ผู้เชี่ยวชาญที่เธอต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนักเพื่อที่จะเป็นนั้นรู้ดีกว่านั้นการฝึกฝนของเธอ ชั่วโมงแห่งการเรียนรู้อันนับไม่ถ้วนความรักที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์ที่เธอมีต่อเครื่องบินและเหล่านักบิน ได้เข้ามาครอบงำเธอต้องลงมือทำไวเปอร์หนึ่งนี่คือแชโดว์เก้าฉันล็อกคุณไว้แล้วฉันกำลังไปหาคุณ เธอเปลี่ยนไปใช้ความถี่ใหม่ความถี่ที่เขาพยายามซ่อนไว้ เธอได้ยินเสียงหายใจเข้าลึกอกของเขา เสียงสะอื้นในบาบาของความประหลาดใจและไม่เชื่อแชโดว์เก้าคุณทำอะไรอยู่ช่องนี้คุณไม่ได้ คุณไม่ควรราชการ เสียงของเขาแผ่วเบาลงแฝงไปด้วยความละอายเล็กน้อย ตอนนี้ไม่สำคัญแล้วสายสุนีพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบและหนักแน่น ฉันมีคุณ ฉันคือดวงตาของคุณ เธอส่งเวกเตอร์ที่แม่นยำและเรียนไทยให้เขาหลายชุดนำทางเขาด้วยความแม่นยำอย่างไม่หวั่นไหวของระบบนำทางของเธอเอง เสียงของเธอเปรียบเสมือนเสมอเรือที่สงบนิ่งท่ามกลางพายุแห่งความตื่นตระหนกของเขาไวเปอร์หนึ่งตรวจพบฝูงบินศัตรูบ่ายสามโมงสูง เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ปราศจากอารมณ์เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวนี้ร้อยองศา เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งอคติที่สั่งสมมาตลอดชีวิตกำลังต่อสู้กับช่วงเวลาสำคัญเพียงช่วงเดียวของความไว้วางใจ จากนั้นเขาก็ยอมทำตามเธอคือผู้หญิงคนนอกวิญญาณ แต่ในขณะนี้เธอคือสิ่งเดียวที่เชื่อมโยงเขากับพื้นดิน เป็นความหวังเดียวของเขา เธอนำทางเขาผ่านฉากต่อสู้จำลองเสียงอันสงบนิ่งของเธอเปรียบเสมือนเสียงสะท้อนจากความโกลาหล เขาทำตามคำสั่งของเธออย่างว่องไว การฝึกฝนอันสมบูรณ์แบบของเขากลับกลายเป็นศรัทธาอย่างงมงายในตัวเธอ เธอไม่ใช่เครื่องจักร เธอคือจิตวิญญาณสัญชาตญาณและพลังชีวิตของเขา เธอคือเขาบนท้องฟ้า ต่อสู้เคียงข้างเขา เธอคือผู้หญิงคนเดียว และในขณะนี้เขาคือหนึ่งในทหารของเธอ พวกเขาปฏิบัติภารกิจสำเร็จลุล่วง ไม่ใช่ในฐานะหน่วย แยกกันสองหน่วย แต่เป็นทีมเดียวที่ประสานงานกันอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อพวกเขาลงจอด โรงเก็บเครื่องบินก็เงียบสงัดอภิรัตน์ซึ่งใบหน้าซีดเผือดด้วยความตกใจและขอบคุณเดินเข้ามาหาเธออย่างช้าๆ นักบินคนอื่นนมองดูอย่างเงียบงันและเฝ้ารอคอยเขาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอความเย่อหยิ่งตามปกติถูกแทนที่ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างสุดซึ่งทหารมากมายของเขาเงียบงันในตอนนี้ความสงสัยและอคติของพวกเขาจางหายไปท่ามกลางความร้อนระอุของหายนะที่ใกล้เข้ามา ความเงียบนั้นดังยิ่งกว่าเสียงเชียร์ไวโดดเขาสบตาเธอและเป็นครั้งแรกที่เธอเห็นคนจริงๆหันกลับมามองไม่ใช่กำแพงแห่งอคติชาโดเก้าเขาพูดเสียงกระซิบต่ำๆคุณช่วยชีวิตฉันไว้ขอบคุณ มันไม่ใช่แค่คำขอบคุณที่ช่วยภารกิจไว้ แต่มันคือคำขอบคุณสำหรับช่วงเวลาสำคัญเพียงหนึ่งเดียวของมนุษยชาติ บนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่และไร้ซึ่งความใส่ใจเธอได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเธอไม่เพียงแต่แข็งแกร่งขึ้น แต่ยังดีกว่าด้วยและสงครามเพิ่งจะเริ่มเปลี่ยนแปลงความเงียบงันที่ตามมาหลังจากคำพูดของอภิรัตน์นั้น ไม่ใช่ความเงียบงันอันเป็นปฏิปักษ์และโดดเดี่ยวอย่างที่สายสุนีคุ้นเคยนี่คือความเงียบงันแห่งการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งความสงบนิ่งที่นำพารุ่งอรุณใหม่ เธอมองเขาไม่ใช่ด้วยไฟแห่งการท้าทายที่เธอใช้เป็นโล่กำบังมานาน แต่ด้วยความเข้าใจอย่างเงียบงันใบหน้าของเขาซึ่งปกติแล้วเป็นหน้ากากแห่งความมั่นใจที่ไม่ต้องพยายาม บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความตกตะลึงและความเคารพที่ก่อตัวขึ้นใหม่ทหารมากมายของเขาชายผู้ซึ่งเคยเป็นกำแพงแห่งความสงสัยมานานหลายเดือน บัดนี้ยืนอยู่ข้างหลังเขาสายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความชื่นชมที่เริ่มก่อตัวขึ้น ภาษาที่ไม่อาจเอ่ยได้ของพวกเขาเปลี่ยนไป เธอไม่ได้แค่เอาชนะผู้นำของพวกเขาในการต่อสู้จำลองสถานการณ์ แต่เธอยังช่วยเขาไว้ได้ในยามวิกฤต เธอไม่เพียงแต่พิสูจน์ฝีมือของเธอเท่านั้น แต่ยังพิสูจน์ความภักดีและหัวใจของเธออีกด้วยวันเวลาต่อมาคือ การเปลี่ยนแปลงพลวัตของฝูงบินอย่างค่อยเป็นค่อยไปจนแทบมองไม่เห็นท่าทีเย็นชาในโรงอาหารเริ่มคลายลงโต๊ะที่เงียบสงัดก็ไม่เงียบอีกต่อไปนักบินชายคนหนึ่งชื่อสมชาย ซึ่งเคยเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นที่สุดคนหนึ่งของอภิรัตน์เป็นคนแรกที่เดินเข้ามาหาเธอ เขาเดินไปที่โต๊ะของเธอใบหน้าแดงก่ำด้วยความเขินอายเล็กน้อย และวางแก้วน้ำลงโดยไม่พูดอะไร เขาไม่ได้พูดอะไร แต่ท่าทางเล็กกน้อยๆนั้นมีความหมายมากมายมันเป็นคำขอโทษเป็นการแสดงความเคารพอย่างไม่เต็มใจ เป็นเสมือนกิ่งมะกอกที่เงียบงันสายสุนีเพียงพยักหน้าขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเล็กกกผุดขึ้นบนริมฝีปาก การเปลี่ยนแปลงของอภิรัตน์มีความซับซ้อนมากขึ้น ความเย่อหยิ่งของเขาซึ่งเป็นรากฐานของอัตลักษณ์นักบินของเขาถูกสั่นคลอนถึงแก่น เขาเริ่มตามหาเธอระหว่างการสรุปข้อมูล ไม่ใช่เพื่อท้าทายเธอ แต่เพื่อขอความคิดเห็นจากเธอ เขาจะตั้งใจฟัง เธอพูดสายตาของเขาไม่ได้เยาะเย้ยอีกต่อไป แต่เป็นสมาธิที่จริงจังและครุ่นคิด เขาเริ่มรวมเธอไว้ในกลุ่มสนทนาอย่างไม่เป็นทางการก่อนภารกิจ เสียงของเขาไม่ได้เพียงแค่ชี้นำลูกน้องอีกต่อไป แต่เป็นการขอความคิดเห็นจากเธอมันไม่เคยเป็นการขอโทษอย่างยิ่งใหญ่ต่อหน้าสาธารณชน แต่มันมีความหมายมากกว่านั้นมาก มันคือการยอมรับเป็นการยอมรับอย่างเงียบบและเป็นมืออาชีพว่าเธอไม่ใช่คนนอกอีกต่อไป เธอเป็นเพื่อนร่วมงานเธอคือแฟนทอม การทดสอบที่แท้จริงมาถึงสองสัปดาห์ต่อมาฝูงบินได้รับมอบหมายให้ฝึกซ้อมรบที่ท้าทายและซับซ้อนเหนืออ่าวไทย ภารกิจนี้ต้องอาศัยการประสานงานอย่างพิถีพิถันและการตัดสินใจที่ฉับไวสายสุนีได้รับมอบหมายบทบาทสำคัญ ซึ่งเป็นผลโดยตรงจากการปฏิบัติงานของเธอในเหตุฉุกเฉินขณะที่เธอกำลังเดินออกไปที่เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว เธอพบจ่าสิบเอกปราโมทกำลังรออยู่เขายืนอยู่ข้างเครื่องบิน F สิบหก ของเธอสีหน้าเรียบเฉย แต่แววตากลับเปล่งประกายแห่งความภาคภูมิใจ เขาได้เห็นทุกสิ่งอย่างทั้งความโดดเดี่ยวการต่อสู้ และชัยชนะอันเงียบงันท่านสมควรได้รับสิ่งนี้แล้วผู้หมวดเขากล่าวคำพูดนั้นเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ที่หาได้ยากจากชายชรา พวกเขาเป็นทหารของแผ่นดิน แต่ท่านเป็นทหารของท้องฟ้า แผ่นดินมีขีดจำกัดท้องฟ้าไม่มีขีดจำกัดคำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกถึงจุดมุ่งหมายอย่างลึกซึ้งเธอไม่ได้ต่อสู้เพื่อที่ยืนในโลกของพวกเขาอีกต่อไป เธอกำลังสร้างโลกของตัวเอง ภารกิจนี้ไร้ที่ติสายสุนีบินด้วยความแม่นยำราวกับเหนือธรรมชาติ การเคลื่อนไหวของเธอลื่นไหล และเป็นไปตามสัญชาตญาณเธอราวกับนักเต้นระบำกลางอากาศราวกับกระซิบในสายลม ขณะที่พวกเขากำลังเดินทางกลับฐานบินเรียงแถวแน่นขนาดเหนือผืนน้ำสีฟ้าระยิบระยับเสียงของอภิรัตน์ดังมาจากวิทยุอย่างสงบและชัดเจน เอาละแฟนทอมฟังนะ ฉันแค่อยากจะบอกว่า สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เป็นการฝึกฝนแบบใหม่สำหรับเราทุกคน และมันเป็นบทเรียนและในนามของพวกเราทุกคนฉันอยากจะพูดในฐานะที่เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้บินร่วมกับสุดยอดฝีมือ เขาหยุดไปครู่หนึ่งอากาศก็อบอ้าวไปด้วยความคาดหวังและสุดยอดฝีมือในกรณีนี้ก็คือชาโดว์เก้าพวกเราทุกคนเป็นนักบินที่เก่งขึ้นเพราะมีเธออยู่ในฝูงบินของเรา ยินดีต้อนรับกลับบ้านไซสุนีถ้อยคำเหล่านั้นไม่ใช่พิธีการแต่เป็นการสารภาพการยอมจำนนด้วยความภาคภูมิใจ และการแสดงความเคารพอย่างแท้จริงฐานทัพอากาศนครราชสีมาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่แห่งการรบอันเงียบสงบ บัดนี้กลับให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปอากาศชื่นยังคงอบอ้าวแต่กลับไม่ใช่ผ้าห่มแห่งความตึงเครียดอีกต่อไป ราวกับอ้อมกอดอันอบอุ่นสายสุนีลงจอดเครื่องบินเจ็ตด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้นเสียงคำรามของเครื่องยนต์เปรียบเสมือนบทเพลงแห่งชัยชนะ ขณะที่เธอก้าวลงจากห้องนักบินขาของเธอสั่นเล็กน้อยด้วยความรู้สึกเธอเห็นพวกเขาทั้งหมด อภิรัตน์สมชายและนักบินคนอื่นนทุกคนยืนอยู่บนลานจอดเครื่องบินใบหน้าของพวกเขาปนกันไปด้วยความภาคภูมิใจและความชื่นชม พวกเขาไม่ได้ปรบมือหรือส่งเสียงเชียร์ พวกเขาเพียงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นยืนทำความเคารพอย่างเงียบต่อ ด้วยความเคารพในที่สุดทหารมากมายก็จำเธอได้ในฐานะหนึ่งในทหารของพวกเขาไม่ใช่เพราะพ่ายแพ้อย่างไม่เต็มใจ แต่เป็นเพราะมิตรภาพที่แท้จริงสายสุนียิ้มรอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มแห่งชัยชนะหากแต่เป็นรอยยิ้มแห่งสันติภาพ เธอได้รับชัยชนะไม่ใช่ด้วยการต่อสู้ แต่ด้วยการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ดีกว่าเพื่อที่ของเธอบนท้องฟ้า เพื่อสิทธิในการเป็นส่วนหนึ่งการต่อสู้ยังไม่สิ้นสุดยังมีความท้าทายใหม่ๆ ความสงสัยใหม่ๆ ให้เอาชนะอยู่เสมอ แต่ตอนนี้เธอจะไม่ต่อสู้เพียงลำพัง เธอเงยหน้ามองผืนฟ้าสีครามไร้ขอบเขต บ้านที่เธอต่อสู้อย่างหนักเพื่ออ้างสิทธิ์และรู้ว่าคำพูดของพ่อเป็นความจริงท้องฟ้าเรียกหาเธอ และเธอกล้าหาญพอที่จะรับฟังและในท้ายที่สุดไม่ใช่ทหารของแผ่นดินที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ค้นพบพลังของเธอบนท้องฟ้า